ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านพบกับผมมิสเตอร์ Shinobinon นะครับโอ้เย่ก็ ครับมากันกับเกม Hitman ภาค 3 Contract นะครับผม ซึ่งเกมเนี่ยผมเคยทำมานานแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ work อ่ะ ก็เลยแบบอ่ะผมเลยรื้อทิ้งแล้วก็แบบทำใหม่หมดเลย โอเคครับ แล้วก็จะพยายามแบบตั้งใจเล่นด้วย มา โอเค start แล้วก็ขอ expert พอ เพราะว่าผมไม่ใช่พวกสาย stealth อะไรขนาดนั้น โอเค มาถึงพี่โรนของเรากำลังนอนเลยฮะ โอ้แล้วก็มีคนถือปืนด้วย อะไร เล็งไปที่หัว ปั้ง เข้าให้ ไข่โป้งเลยทีนี้ โอเค อ้าว พี่โรนของเราอีกคนหนึ่งนี่หว่า โอ้โหหนึ่งนัดหนึ่งเอ๋ง เรียบร้อย มากันพอ มาพร้อม Silver Baller ครับผม ปืนนี้ผมโคตรชอบเลย เอา พี่ไปยิงเขาทำไมเนี่ย เฮ้ยกำลังลากสังขารหนี โอ้ลุงคิดว่าลุงจะรอดเหรอ เฮ้ยฝากลูกเมียข้าด้วย ไม่ฝากอะไรเว้ย โอเคครับ จ้องไปที่หน้าครับผม ก่อนตาย ดูซิว่ามีอะไร เอาทำอะไรอะเอา จะดูดน้ำเหลืองกันเหรอ เอา คุยอะไรกันนะ ผมไม่รู้นะครับว่าเขาคุยอะไรกัน เพราะว่าเฮ้อ โอ้โหหักคอเลยครับผม <laughs> ใช้ปืนมันเปลืองกระสุน หักคอไปเลย <laughs> มา โอเค โรมาเนีย ปี 2000 นะครับผม โอเค กด B นะครับ ดูภารกิจEscape from Sanitarium นะครับผม Sanitarium have been surrounded by SWAT police of เอ้ยเหมือนสถานที่แห่งนี้นะครับ โดนหน่วยสวาทล้อมอยู่นะครับ Either shot your way out or if CC escape ตอนนี้ครับผมก็ หาทางออกไปจากที่นี่นะครับผม โอเค เดี๋ยวจะออกไปไงวะ โอเค เฮ้ย มีกุญแจรถเหรอ กุญแจรถก็มี นี่มันห้องอะไรวะ เฮ้ย ห้องนี้มันเป็นห้องที่แบบ เขาเรียกว่าไงอะสร้างนักฆ่าแบบพี่โรสหรือเปล่าวะ นั่นดิ แบบสถานที่ที่ ฝึกนักฆ่าให้แบบเก่งๆ แล้วก็ให้เอาไปฆ่าแบบสังหารตามภารกิจเนี่ยครับ นี่ โอ้โห นอนตายกันเรียงราย พวกนี้คือก็น่าจะเป็นหนึ่งในโปรเจกต์เนี่ยแหละ แต่พี่โล้นของเราเนี่ยคือ the best of the best ครับผม agent 47 โอเค ไหนดูซิเรามีปืนอะไรบ้าง มี CZ 2000 นะครับผม แล้วก็ นี่ Silver Baller 2 อัน โอเค เปิดเข้าไป โอ้โห แล้วใครมันไปแขวนคอพี่วะ เอาผมช่วยเอาลงมา เอาลงมาไม่ได้อีก โอ้ย เอา โอ้ยเนย เอาผมช่วยส่งคอให้แล้วกัน เอาแล้วอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เอาเดี๋ยวสักเม็ดไหม เอาไป อย่าไปเสียเวลาเลยฮะ โอ้โห นอนตายกันเรียงราย แล้วคนพวกนี้ไม่รู้ว่าเป็นคนบ้าหรือเปล่านะฮะ จากโรงพยาบาลบ้า โอเค เรากด M ได้เช็คแมปไปทางนี้ แล้วก็เราต้องไปที่ลิฟต์นี่หว่า อะไร เอา บ้องหูสักบ้องไหมพี่เอ๋ย เอา ไป นี่ห้องนี้ใช่ไหม ไหนขอเช็คของหน่อยครับว่ามีอะไรบ้าง เอาเอ้ย เข็มฉีดยา ใช่ครับผม เข็มฉีดยานี่ครับ จะทำให้เราแบบ สามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้ แต่ว่าไม่ถึงกับตายนะครับผม ซึ่งมันจะทำให้ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันจะทำให้ภารกิจเราไอ้นี่ขึ้นนะ โอเค เอา พี่ทำอะไรเนี่ย โอ้โห พี่เชือดคนกินตรงนี้เลยเหรอ เชือดคนกินตรงนี้เหรอ ไม่เอา มันไม่ดี ไม่ดีนะ พี่อย่าทำแบบนี้ ไม่เอา มาขอมืดคอหน่อยเลย โอเค เรียบร้อย เชือดคนกินมันไม่ดี มันไม่ดีพี่ มันต้องแบ่งคนอื่นเขากินด้วย โอ้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะ โอเค ไป เสียเวลา นี่ไง แบบนี้กัน โอเค ถึงตรงนี้แล้ว แล้วก็ โอ้ ห้องโถงยาวนะครับ เอ้ย เห็นตรงนี้ด้วย โอ้โห เราก็หล่อดีนี่หว่าเท่ โอเค ไป ห้องนี้ ไปทางไหนต่อ อ๋อ นี่ไง ทางนี้ใช่ไหม อ๋อ นี่ไง เราก็ตรงไปตรงนี้ เราไปทาง อ๋อ นี่ไง ไปทางนี้ โอเค เอา เป็นอะไรเนี่ย เอาเอ้ย ตำรวจ เอ้ย ตำรวจบุกมาแล้วครับ โอ้ ตำรวจบุกมาแล้ว เอาไงดีวะ เฮ้ย ต้องพยายามปลอมตัวแล้วครับผม เกมนี้คือผมจะไม่เน้นยิงมากนะครับ เพราะ Hitman มันไม่ใช่เกมแบบ ไม่ใช่เกมแบบฆ่ามั่วนะ อ้าว เฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ เอาอะไร อะไร มึงเอาเหรอ กูเข้ามาดิ กูฟันนะ ฟันนะ เดี๋ยวเอาไงต่อ นี่ไง ไปห้องนี้ดีกว่า นี่ไง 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 ไป นี่ไง นี่ไง เฮ้ย ห้องนี้มีของ เฮ้ย นี่ไง เอ้ย อะไรวะ SK โอเค เราปลอมตัวเป็นคนไข้นะครับผม หน่วยสวัสดิ์ไม่น่าจะทำอะไร เอ๊ะเราหนีไปตรงนี้ก่อน นี่ มา โอเค เอากล้องวงจรปิดแม่งขวางอีกเนาะ ตรงนี้มันต้องปิกล็อกอะ เกลียดกล้องวงจรปิดมากๆตอนเนี้ย โดยเฉพาะงานแบบเนี้ย โอเค ไปทางไหนต่อ เปิดประตู ตรงนี้ไปได้เปล่า โอเค เฮด กล้องวงจรปิดมันมองอีกแล้วอ่ะโอ้ยเบื่อเว้ย ยิงให้ล่วงได้ไหมเนี่ย อ๋อ ข้างนอกก็โอ้โห หน่วยสวาทก็เต็มเลย แป๊บนึง นี่ยิงกล้องได้ไหม ยิงกล้องได้ไหมเอ้ยชิบหายกาด alert แล้วหลบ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  หลบกันลน หลบกันลน เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงไม่เอาไม่เอา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นไปก่อน โอเค เมื่อกี้เกือบจะล่วงละผมไม่รู้ไง เอ้ย เอาเหี้ยอะไร อะไรพี่อะไรอะไร สวัสดี เราพวกเดียวกันนะพี่ผมเป็นคนไข้ ไปไปไปเฮ้ยเราเข้าไปได้แล้ว เข้าไปได้แล้วแล้วก็ ตรงนี้มีของวะแป๊บนึงนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อมันต้องเปิดประตูว่ะเฮ้ยมียามมียาม เราอย่าเพิ่งทำอะไรให้มันผิดสังเกตนะฮะตอนนี้ โอเคอะไรวะเนี่ย Open door ได้เหรออ๋อเป็นเหมือนแบบตู้ล็อกเกอร์ โอ้โหมันมียามอยู่ โอเค เอาไปดิพี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไปไป โอเคโอเค โอเค พลิกล็อกเลย เอาอะไรอะไร เอาอะไรพี่อะไร เอาอะไรเอา เอาอะไร อะไรของมึงเนี่ยเอา อะไรของมึงเนี่ยเอาดูมันดูมัน จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมมานี่มาเข้ามา อะไรจะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม โอเคแล้วก็ลากศพมาก่อนนะ โอเค โอเคผมตอบไลน์สักครู่นะฮะ โอเค โอเคมาต่อ คือถ้าเกิดไม่แบบเขาเรียกว่ายังไงอะ ถ้าเกิดไม่มายุ่งอะผมก็ไม่ฆ่าหรอก อะไรอยากโดนอีกศพใช่ไหมไป โอ เคปิกล็อกเลย มาไข โอเค เปิดประตูมาเฮ้ยเปิดอะไรวะ โอ้โหเฮ้ยนี่ไงชุดตำรวจหน่วยสวัสด นี่ไง ไม่มีใครเห็นกูปลอมตัว โอเคได้ โอเคครับผม เรียบร้อย ตอนนี้เราก็เหมือนเป็นตำรวจแล้วนะฮะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้อง หาที่ไปก่อนนะฮะ เพราะว่าเหมือน hitman เกมเนี้ยคือเราต้องห้ามไปใกล้คนนี้เนี่ยห้ามไปใกล้ตำรวจนะครับผมเหมือนหรือห้ามไปใกล้ยามอ่ะเพราะว่า มันจะไอ้นี่เลยครับผมมันจะ alert เลย มันจะคิดว่าเราจะโอ้โหเฮียอะไรเฮียอะไรเฮียอะไร เดี๋ยว เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนอย่าพึ่ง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  ภาค3นี่มันไม่เหมือนภาค4อย่างหนึ่งก็คือเราเดินไปใกล้ๆยามไม่ได้ แม่งจะ alert เลย โอเค ชิบหายแล้ว โอ้ยไปไหนได้วะเนี่ย โอ้โหยามมันเฝ้าเต็มเลยอ่ะ ไม่ใช่ยามดิตำรวจ <laughs> หลีกไปหลีกไป หลีกไปคนจะหนี ไปไหนดีวะ อะไร เราหลบไปตรงนี้ได้ไหม ดูก่อน เปิดแผนที่แป๊บ นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวมันมีห้องนึงมีกระสุนลูกซองอยู่นี่ผมจะไปเก็บก่อนเผื่อว่า เราอาจจะต้องปะทะนะฮะ นี่ไง โอเค ใครเข้ามา ใครกวนตีนพ่อเป่าไส้แตกมา ไม่มีเว้ย เฮ้ยตรงนี้ได้ปะ ตรงนี้มีทางลงเปล่า ดูก่อน เฮ้ยนี่ไงน่าจะลงได้เปล่าวะ นี่ไงทางออก โอเคไม่มี เราไปตรงนี้ได้นะฮะ โอเค โอ้มีตำรวจ4นายเฝ้าอยู่ไปเร็วไปไปไปเฮ้ยขอเข้าห้องนี้ก่อนแล้วกันมา เอาเฮ้ยใครยิงเอายิงทำไมยิงทำไมยิงนะยิงยิงยิงเอ้ยโอ้โหเวรเอ้ย ไอ้เวรเอ้ย ผมวิ่งผ่านมันนิดเดียวนี่คือมันยิงเลยอะเอาแล้วมึงยืนอะไรเนี่ย ไอ้ห่าลากเอ้ย เอา อะไร โอ้ยตายเฮ้ยไป ผมจำได้ว่าเรามาทางนี้มันจะทะลุออกไปข้างนอกได้ โอเค แล้วเราก็ค่อยๆค่อยๆลงมา นี่ อะ โอเคขึ้นรถ โอเค หนีจากที่นี่ฮะ เฮ้ย สั้นยังวะ ภารกิจนี้สั้นนะแต่เดี๋ยวผม เล่นอีกภารกิจหนึ่งควบไปด้วยเลยแล้วกัน โอเค สเตลโอเคไปต่อ The Meat King Party นะครับผม mission นี้ น่าจะมัน <laughs> โอเค พี่โลนของเราตื่นขึ้นมาในยามเช้า นี่มันไม่เช้าแล้วมันดึกแล้ว <laughs> โอเคจากนั้นยังไงต่อ ไม่รู้พี่โลนเราจะทำอะไรนะฮะ โอเค ตื่นขึ้นมาโซซัสโซเซ จะเข้าห้องน้ำ ปวดเยี่ยว เปิดไฟ โอ้ยปวดเยี่ยวโอ้ย โอ้ยไม่ได้ดิล้างหน้าล้างหน้า โอเคครับล้างหน้าสักพัก โอเคดูสิ โอ้โหหน้าใสยังกับเด็กแรกเกิด พี่ใช้โฟมอะไรฮะเนี่ย ไม่รู้ทาง ไหนดูสิเฮ้ยมันเกิด เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยถือตะขอแขวนหมูมาด้วยอะ อะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเอ้าไปลากใครมาวะเฮ้ย โอ้โห กระซะกระซวกคอเลยครับผมอ้าว ภาพตัดมานี่เอ้าพูดเรื่องอะไร พูดอะไรวะ ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกำลังเค้นความลับนะครับผม ใช่โอ้โห เหมือนมันไม่รู้ครับผมไม่รู้ก็ต้องตายอ่ะนะ โอเคเหมือนเรามาเค้นความลับใครเลยวะเอ้ยเอาไงกันมาดีวะเอ้ยดูภารกิจก่อนโอเคครับผมให้สังหารมิดคิงนะครับผมหรือ
Hello, 47.
ชื่อแคมเบลสเตอร์ร็อก
Diana from the agency here. We've been contacted by a Romanian client.
แคมเบลสเตอร์ร็อกนะครับผมแคมเบลสเตอร์ร็อกฉายามิดคิงนะครับ
Given the complicated nature of his request,
ผม The Scotsman Stock
we recommended you for the job.
The client wants this taken care of quickly
แล้ว ก็ พี่ชายของเขา
and has agreed to your standard fee.
มาลคอม เนี่ยเหมือนประมาณว่า เป็น
So here we go. The client believes his daughter was kidnapped and possibly killed by a Romanian
ควบคุม โรงแพ็ คเนื้อนะครับที่ใหญ่ที่สุด ในย่านโรมาเนียเนี่ยครับผม โอเค วันนี้เขามี ปาร์ตี้นะครับผม
named Campbell Sturrock.
แล้วก็อะไรเนี่ย
The Romanian courts disagree.
แอนเดรีย พาสคัสโพคัสนะครับ
Sturrock's Romanian lawyer,
ไม่รู้ว่าอ่านถูกป่ะนะแอนเด
Andre Puscas,
รียพอ ครัส
got the case thrown out.
เป็นทนายความนะ ครับผม
Our client wants this settled outright.
เหมือนเป็นทนายให้กับ
Crash their party and take them both out.
ไอ แคมเบลคนนี้นะครับผม
We've sent some details via email.
โอเค ไอทนาย แล้วก็
If you accept this mission, your fee will be transferred to your
rescue a client daughter อ๋อ ช่วยลูกสาวลูกค้านะครับผม อ๋อ มันจับผู้หญิงมาเหรอ ได้ เกลียดนะไอ้พวกชอบความรุนแรงกับผู้หญิงเนี่ย เป็นหนึ่งเฮ้ย เป็นหนึ่งครับ เราต้องทิ้งปืนก่อน เพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่ทิ้งเนี่ยมันในนี่แน่ๆครับ มันตรวจเจอเนี่ยเราตายมา โอเค จากนั้นเนี่ย อะไรเนี่ย เอ้ย ปิดได้นะครับผม ปิดตู้ได้นะครับ ป้องกันไม่ให้ใครมาเห็น โอเค วันนี้เราเป็นพ่อครัวนะครับ โอเค <laughs> ที่เมืองนอกมีกอร์ดอนแรมซี่ เมืองไทยเรามีอะไรนะ อันนี้เป็นอะไรดี นึกชื่อก่อน โอเค จะเดินเข้าไป หยุดก่อน
Cunoști procedura.
เอ้ย เดี๋ยวครับ
Acum îți simt carne.
ขอนี่ก่อน ขอตรวจหน่อยครับผม มีสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่า มีปืนหรือเปล่า ไม่มีครับผม มีอยู่กระบอกเดียวครับผม กระบอกนี้ทำผู้หญิงท้องได้ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น หยอกหยอกหยอก ขอโทษครับ ขอโทษ <laughs> โอเค ในที่สุดเราเข้ามาที่โรงแพ็คเนื้อแล้วครับผม อย่าง มีคนเคยบอกไว้นะครับผม ปกติโรงฆ่าสัตว์มันจะมีโรงฆ่าแล้วก็โรงแพ็คนะครับผม โอเค เราดูแผนที่ก่อน เอ้ย ในห้องนี้มีของด้วย โอเค เอา อ๋อ สวัสดีน้องสาว โอ้โห มายืนอะไรแถวนี้ครับ ไปเที่ยวกับพี่ไหมครับ โอเค โอเค อย่าเพิ่งหลี ตอนนี้อย่าเพิ่งหลี โอเค นี่
Hey, you!
เฮ้ย เ อ็งอะ
Take this meal to Sturrock.
เอาเนื้อไปหาคุณสต็อก โดนหน่อยดิ
Where would you like it served?
เอา แล้วจะให้เสียงไง
Stupid English.
โถ่ไอ้
Upstairs.
อังกฤษเว้ย
In room.
เนี่ยเขาอยู่ข้างบนอ่ะ
Go, go, go.
ไปเร็ว ไปไปไป โอ้โห อยู่ดีๆก็มาสั่งอย่างหมูอย่างหมา ไปนึงขอเก็บมีดหน่อยแล้วกัน นี่ไง เนื้อนะครับผม โอ้โห เขาบอกว่า ถาดไก่นี่คือแบบ น่าจะใหญ่พอจะซ่อนอะไรได้นะครับผม โอเค เราไปซ่อนในห้องน้ำดีกว่า นี่ แล้วก็ แป๊บนึง มันต้องทำอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ชักมีดออกมา แล้วก็ นี่ครับ วางเอามีดนะครับ ใส่ในไอ้นี่ไก่นะครับผม โอ้โห แล้วไก่ก็แบบเนื้อเยอะมาก ทำให้นึกถึงไก่ย่าง5ดาวอ่ะ แต่ผมกินได้แค่ครึ่งตัว อิ่มเลย เอาอะไรวะ เอา สวัสดีครับพี่ชุดแดง โอ้โห อินซีแดงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ล้อเล่นหยอกหยอกหยอกไปไปไป โอ้โห ดูปาร์ตี้นี่สิ เฮ้ย เราไปหาพ่อครัวหน่อยครับ ไปหาเหล้ากิน เอ้ย พูดได้ด้วย เอาชิบหายละ โอเค เฮ้ย อะไรเนี่ย คุยได้นะครับ
So, Sturak is hungry again, eh?
เอ้า คุณสตอร็อกหิวอีกแล้วเหรอ
Yeah,
เออ
I better bring him some food.
ก็ จะเอาเนี่ยไปให้ไปยัด หาให้มันอยู่
Yeah, he's in chicken mood today.
อ๋อ
Bring him some chicken.
เขาชอบไก่นะเนี่ย ชอบไก่ใช่ไหมเออ โอเค มันชอบไก่นะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวเราแป๊บนึงขอเอาอาวุธไปใส่ใหม่ก่อนแป๊บนึง นี่ไง ขอไปใส่ใหม่ก่อน เพราะว่า เผลอเอาออกมาไงไม่ใช่อะไรหรอก โอเค มา อีกทีนึง คราวนี้ไม่พลาดแล้ว มา โอเค เรารีบไปเลยนะครับ เขาน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผม มันมีทาง มีบันไดทางขึ้นอยู่ อ่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก คือผมเคยเล่นมาแล้ว น่าจะผมพอรู้จุดไง โอ้โห ดู โอ้โห ไม่ตึ๊บกันตรงนี้เลยล่ะพี่ แล้วในนี้มีอะไร โอ้โห แดนกันมันเลยไปเต้นด้วยดีกว่า เออ เด้อเด้อเด้อไปเต้นด้วย เต้นด้วย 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 <laughs> โอเค อย่าเพิ่ง ขอทำงานก่อน ทำงานก่อน เดี๋ยวค่อยไปเต้นที่อื่นก็ได้มา อ้าว มียามด้วยอีกคนด้วย
Cunoști procedura.
อ้าว
Cum îți simt carnea.
ขอตรวจอาวุธหน่อยก่อนไปนี่ ก็บอกแล้วว่าไม่มีอาวุธเนี่ย มีแต่จุดสองห้อยเนี่ย อ่ะ ค้นเลย ค้นเลย ค้นดิ ค้นดิ อ่ะ
Foarte frumos, foarte frumos.
โอเค เออ ไม่มีอาวุธ ไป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  อ้าว โอ้โห มียามตรงนี้ด้วย โอ้โห พี่ท่าทางจะอุดมสมบูรณ์มาก หือ โอเค หิ้วหญิงมาตึบด้วย โอ้โห ของพี่มันยังแข็งอยู่เหรอ ของพี่มันยังแข็งอยู่เหรอ โอเคฮะ โอ้โห ไล่นี่ออกเลย ไล่ผู้หญิงออกไปเลย เฮ้ย เรามีอะไรเนี่ย อ๋อ นี่ไงครับ เราปิดม่านได้นะครับ เออ ใจเย็น ใจเย็นพี่ ผมกำลังเอามาให้ กำลังเอามาเสิร์ฟ นี่ โอเค เอาไก่ไปเลย เอา โอเค แล้วก็ เอามีดมา เอาดิ นี่ แล้วก็ นี่ไงเชือดแม่ง โอเค แล้วก็ นี่ไง เอาจานเปล่ามา ทำให้เหมือนกับว่า เออ เรามาเสิร์ฟให้มันละ โอเค โอเค เราจะไปต่อ โอเคครับ พี่ แป๊บนึง เขากำลังนอนอยู่ อย่าเพิ่งไปกวนเขาแล้วกัน โอเค ไปแล้ว นี่เป็น hitman นะครับผมต้องทำงานเร็วและต้องเงียบ และอย่าฆ่าใครมั่วซั่วครับผม เพราะเราเป็นมือปืนไม่ใช่พวกสังหารหมู่เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่ไงอีกเป้าหมายหนึ่ง โอเค อีกเป้าหมายหนึ่งอยู่ในนี้นะครับผมน่าจะเป็นไอทนายความนั่นนะฮะ เอาไอ้นี่คือไอชุดแดงนี่คือผม มันไอชุดแดงเนี่ยคือมันเป็นเหมือนเด็กไอ้นะเด็กมาส่งของให้นะครับอ๋ออะไรเนี่ยอุ้ยบ้อง โอ้โหแป๊บนึงครับอย่าพูดนะครับผมมันผิดกฎหมายนะครับผม กัญชาอะไรผิดกฎหมายนะครับผมอย่านะ โอเค นี่ เดี๋ยวผมว่าต้องรอในห้องน้ำแป๊บหนึ่งอะครับผมเพราะว่า เขาเรียกว่ายังไงอะ ไอตอนที่เล่นเนี่ยไอทนายนั่นนะมันจะมาเข้าห้องน้ำนะครับผม โอเค กฎของเกม Hitman นะครับสำคัญคือการรอครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูชุดแดงกันว่า มันจะ เข้าห้องน้ำเมื่อไหร่ โอเคมันมาแล้วมันมาแล้ว เตรียมพร้อมนะครับผมเตรียมพร้อม มันถ้าจะมาตุมันน่าจะมาเยี่ยวนะครับผมหลังจากที่ดูดไปเยอะ โอเค ให้มันมาให้มันมา โอ้ยมันมีลูกน้องตามมาประกบด้วยว่ะ โอเคครับ มันมาแล้วแป๊บนึง ไม่รู้ว่าลูกน้องมันจะอยู่ตรงไหนนะฮะ โอเค มา โอเคมันไม่น่าจะไอ้นี่หรอก มันไม่น่าจะวอรี่อะไรถ้าเกิดมีคนในห้องน้ำอ่ะเดี๋ยว เอาปิดประตูให้ เอาอะไร เฮ้ยคนเขาจะเข้าห้องน้ำจะมากวนอะไรวะ
Îmi pare rău, amice, e privat. Încearcă altă baie.
เอาอะไรไม่ได้ เอา อะไรพี่ เอา
Îți mai spun o dată, amice, nu-i...
อะไรวะ อ๋อมันห้องน้ำส่วนตัวนะ กูจะเข้ามีอะไรไหม เอาโอ้มันค้นเลยครับผม มันค้นเลยครับ มันค้นทีละห้องว่า มีใครอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า แต่ผมดื้อแต่ผมจะตอแย เอาโอ้มันมาค้นเลย อะไรเอ้า มองไอ้นี่มองเดี๋ยวกูฟันแม่ง
Privat!
เอา มานี่มา เอาไง กวนตีนเหรอนี่ไงสัตว์ นี่ไง ไงกวนตีนะเกิดยาม เฮ้ยมันยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหมยังอยู่ยังอยู่แล้วจะแทงแม่ง ทำเสียเวลาไง มันนึง ลากมาก่อนลากมาก่อน โอเค ถ้าเกิดไม่พูดมากมันก็ไม่ฆ่ามันหรอกนะ โอเคอะไรเนี่ย VIP Invitation เอ้ย Silver Baller ว้าว เฮ้ย เรามีชุดยามนี่หว่า ขอใส่ชุดยามแล้วกันนี่ โอเคนี่ไปต่อไปต่อ โอเค ต่อไปนะครับเราภารกิจสุดท้ายนะครับเราจะไปช่วยลูกสาวของนี่ครับผมลูกสาวของลูกค้า ซึ่งอยู่ข้างบนนี้นะครับแป๊บนึงนี่ ห้องนี้นะครับ ห้องนี้นะฮะโอเค มีคนเอ้ยมีคนอยู่ในห้อง โอเค Surprise motherfucker โอเค อะไรเนี่ย
I found the girl.
ผมเจอผู้ หญิงแล้ว
Can you get her out?
แล้วเธอเอาเธอออกมาได้ หรือเปล่าโอ้โห
Some of her.
จะแบกออกมาเหรอ
Enough for a positive ID.
แต่ว่ามี positive ID อยู่
Was it Sturrock?
อ้าวแล้วสตร็อกเห รอ
His brother,
อ๋อ พี่ชายเขาเหรอ
but I assume the mission hasn't changed.
อ๋อ ตอน นี้เขาคง ภารกิจไม่เปลี่ยนนะ
You assume correctly as usual.
You are so correct
Carry on, 47.
โอเคครับ เหมือนเราตอนแรกจะเอาเธอออกมาแต่ว่าเอาออกมาไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราก็ โอ้โห เอามาได้แค่แขนว่ะ โอ้ RIP ครับผม โอเค แล้วเราก็ไปจากที่นี่กัน ทางออกมันจะอยู่ตรงไหนวะ นี่ไงทางออกอยู่ข้างนอก ซึ่งมันแป๊บนึงนะ ผมจำไม่ค่อยได้แล้วว่าทางออกมัน ไปทางไหน แป๊บนึงนะ เอ้ยไม่ใช่ห้องเนี้ย อันนี้มันห้องแขวนเนื้อ ไป น่าจะอยู่ด้านนู้นน่ะ สวัสดีพี่ หลบไปหน่อย หลีกไป คุณจะหนี หลีกไป นี่ไง เอ้ย นี่ไง โอเค ไปตรงนี้ได้ครับผม ขึ้นรถเสร็จปั๊บเรียบร้อย โอเค โอเคครับ อุ้ยได้เรตติ้ง professional ด้วย โอเคครับก็ ความจริงคือ ถ้าเกิดเราฆ่าได้เขาเรียกว่ายังไง คือถ้าเราไม่ฆ่ายามนั่นบางทีอาจจะได้เต็มไปแล้วอ่ะ ก็โอเค ก็ถือว่าเล่นแค่นี้แหละ ก็ จบกันแล้วนะครับกับสำหรับใครที่ ชื่นชอบครับ ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด sub กันได้นะครับ ผมก็โอเค จบละ เดี๋ยวภารกิจหน้าพี่โรสของเราจะไปเจออะไร เดี๋ยวก็รอดูกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ